ใครเต้นคู่กับธานิเนี่ย
ขอพระองค์จงเจริญ
จงเจริญ
เจอตัวแล้ว
โอ้ยคนนี้เองสินะพี่พูดถูก
เหมือนเทวีจริงๆด้วย เนี่ยเหรอคนที่แม่เห็นเมื่อวันก่อนนะอย่างนี้แผนฉันก็เสียหมดนะสิ
ไม่ต้องลุกหรอกครับคุณนายเดี๋ยวให้เด็กๆอัญเชิญพระองค์ให้ก็ได้ครับอ้าวไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ้าวธานิไปไหนแล้ว
ตอนนี้ฤกษ์ดี ให้เธอคนนี้เป็นผู้อัญเชิญจะดีกว่านะครับ เชิญเลยครับ ทีนี้ก็โยกเปลเบาๆครับ บัดนี้พระองค์ได้ถูกอัญเชิญลงเปลแล้ว พระกฤษณะจะกำจัดสิ่งชั่วร้าย พระองค์ทรงประทับลงบนแผ่นดินนี้ เพื่อหยุดความมืดมนและมอบแสงสว่างขอพระองค์จงเจร
จงิเจริญ
ญ
จงเจริญ
เจริญ
นี่ โอ้โอ้ โอ้
เอ้า นี่คุณเองเหรอเนี่ย มาทำอะไรคะเนี่ย ทำไงให้ล้มอะ ตานะเขามีเอาไว้มองทางไม่ใช่เอาไว้จ้องคนอื่นไม่มองทางเลยเหรอเช้านั้นคุณชนฉันทำงานฉันพังอะ ฉันก็เลยว่าคุณไง แล้วนี่เอาอีกละคุณทำตัวเองอีกแล้วอะ แต่คุณน่ะโชคดีนะวันนี้ฉันเอายามาให้ฮิราราชวัตรเจ้าของคฤหาสน์นี้ เดี๋ยวฉันทาให้กันละกัน
อะไรของเธอ นี่แหละฮิราราชวัตรเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้นั่นแหละ
โอ้ตายแล้วฉัน นี่คุณเองเหรอเนี่ย คุณเองเหรอเจ้าของคฤหาสน์นี้ค่ะ ขอโทษนะคะ แต่ราศีคุณไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ฉันมียาของพ่อติดตัวมาด้วยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกป้ายยาหน่อยเดียว ก็หายเจ็บเป็นปลิดทิ้ง เหมือนมายากลเลยนะ เดี๋ยวเร็วเข้ามามองอะไรกันอยู่ไปทำงานสิเร็วเข้า อะไรเหรอ มองอะไรกันเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะหรือว่าเล่นแปะแข็งกันอยู่หรือไงฮะ แปะแข็งอะแปะแข็ง เข้าใจไหมเนี่ย แปะแข็งนิ่งไว้ เกมน่ะเกม ไม่เข้าใจกันหรือไงเนี่ยฮะไปเร็วๆพาเธอเข้าไปลุกขึ้นไปเร็วเร็วเข้าสิไป เร็ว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  เร็วสิเดินนำไปฉันไม่รู้ทางหรอกนะไป
ไป